สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องระบบจำนวนและตัวเลขในเรื่องของหลักการเขียนเลขโรมันค่ะ ซึ่งเรามาพูดถึงเลขโรมันกันก่อน เลขโรมันเนี่ยมีมาตั้งแต่ยุคสมัยของโรมันแล้ว สืบมาจนปัจจุบัน ซึ่งยังให้เห็นอยู่บ้างแต่ว่าไม่ได้ใช้อย่างแพร่หลายแล้วนะคะ ยังเห็นอยู่ตามหน้าปัดนาฬิกา ตามสื่อโฆษณาต่างๆ ตัวเลขโรมันเป็นยังไง ก็คือการใช้ตัวสัญลักษณ์นะคะเจ็ดตัวที่เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่เนี่ยมาใช้เขียนแทนนะคะ แต่ว่ามีข้อเสียหลักๆเลยสองข้อคือข้อแรก อย่างที่บอกว่าเป็นตัวภาษาอังกฤษก็อาจจะซ้ำกับข้อความได้ ข้อที่สอง เนื่องจากเป็นตัวอักษรอย่างที่บอกก็เลยค่อนข้างที่จะมองยากในการคำนวณนะคะ ดังนั้นเราก็เลยใช้เลขอาราบิกแทนในการคำนวณในปัจจุบันนั่นเอง แต่วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับหลักการเขียนเลขโรมันค่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเขียนยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
อ่าเราลองมาดูนะคะหลักการเขียนเลขโรมันเนาะซึ่งเลขโรมันเนี่ยจะประกอบด้วยสัญลักษณ์นะคะ เป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเจ็ดตัวแต่ละตัวก็จะมีค่าแตกต่างกันสัญลักษณ์แต่ละตัวนั้นก็คือมี I V X L C D และ M ซึ่งเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะทีนี้ตัวเลขทั้งหมดของมันนะคะแต่ละหลักให้เรามองเป็นคู่ I คือหนึ่ง V คือห้านะคะคู่ต่อมา X กับ L ก็คือเพิ่มศูนย์ขึ้นไปหนึ่งตัวก็กลายเป็นสิบ L คือห้าสิบ C กับ D มองเป็นคู่เพิ่มศูนย์ไปหนึ่งตัวแล้วก็เป็นสองตัวคือหนึ่งร้อย D คือห้าร้อยสุดท้าย M ก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองเจ็ดตัวนี้เราสามารถแบ่งเป็นกรุ๊ปนะคะซึ่งแบ่งเป็นกรุ๊ปได้ทั้งหมดสามกรุ๊ปเนาะสามกรุ๊ปนี้ประกอบไปด้วยกรุ๊ปแรก I V X จะอยู่กรุ๊ปเดียวกัน ต่อมา กรุ๊ปที่สองคือ L X L C ค่ะ และกรุ๊ปสุดท้ายคือ C D และ M อ๋อ ติดศูนย์ไปตัวหนึ่งอ่ะทีนี้นะคะสามกรุ๊ปนี้เราลองสังเกตดูหนึ่ง ห้า สิบกรุ๊ปที่สองก็มีสัญลักษณ์ก็คือมีตัวเลขคล้ายกันสิบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยคือเพิ่มศูนย์มาจากกรุ๊ปแรกเนาะกรุ๊ปที่สามก็เหมือนกันเพิ่มศูนย์มาจากกรุ๊ปแรกสองตัวนั่นเองถ้าเราเข้าใจกรุ๊ปใดกรุ๊ปหนึ่งแล้วเราสามารถไปปรับใช้กับอีกสองกรุ๊ปได้ดังนั้นเราก็เลยลองใช้ กรุ๊ปแรกก่อนเราลองมาดูกรุ๊ปแรกซึ่ง I มีค่าเท่ากับหนึ่ง V คือห้า X คือสิบนะคะเราจะต้องจำเจ็ดตัวนี้ให้ได้ว่าแต่ละตัวมีค่าเป็นยังไงบ้างเนาะอ่ะเราลองมาดูกรุ๊ปแรกก่อนก็คือ I V และ X นะคะ ลองฝึกก่อนเนาะ I คือ หนึ่ง V คือ ห้า X คือ สิบ ทีนี้หลักการข้อแรกเลยของเลขโรมันเวลาเขียนเราจะไม่เขียนสัญลักษณ์ซ้ำกัน เกินสามตัวไม่ซ้ำเกินสามตัวนะคะ ถามว่าซ้ำสามตัวได้ไหมได้แต่ห้ามเกินสามตัวก็คือสี่ ห้า หกเนี่ยซ้ำไม่ได้หลักการต่อมาคือถ้าตัวเลขมาก ใช้สัญลักษณ์ที่มากเช่น x มาก่อน v v มาก่อน i หรือ x มาก่อน i อย่างเงี้ยคือมากมาก่อนตัวเลขน้อย ให้เอาตัวเลขมากบวก ตัวเลขน้อย แต่ถ้าสลับกันน้อย มาก่อนมาก ให้เอาตัวเลขมาก ลบตัวที่น้อย ดังนั้นเราลองมาเขียนหนึ่งถึงสิบกันก่อนง่ายๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ขอขยับก่อน นะคะถ้าเป็นหนึ่งถึงสิบอ่ะเรารู้อยู่แล้วเนาะให้เอาเรียงติดกันได้เลย หนึ่งก็คือ i สองคือ i i นะสามคือ i i i สี่เขียน i ติสี่ตัวติดกันได้ไหม ไม่ได้เพราะเขาบอกแล้วว่าจะซ้ำไม่เกินสามตัวทีนี้สี่เราจะมองยังไงก็คือให้เป็น i กับ v มาจากไหนมาจากนี่เลยน้อยนำหน้ามาก น้อยกว่าถูกไหมคะ i น้อยกว่า v ก็คือห้าลบหนึ่งมีค่าเป็นสี่ ดังนั้นห้า ห้าคืออะไรห้าคือ v ก็ห้า นะคะหกก็คือเป็น v i มาจากนี่เลยมากนำหน้าน้อยก็คือห้าบวกหนึ่ง นั่นเอง มีค่าเป็นหก เจ็ดก็กลายเป็น v i i แปดเป็น v i i i เขียนได้เพราะว่า i ซ้ำแค่สามนะคะ v มันไม่ซ้ำกับ i เนาะต่อไปเก้า เก้าจะเป็น v แล้ว i สี่ตัวได้ไหมไม่ได้เพราะเราบอกแล้วว่าจะไม่ซ้ำเกินสามตัวเราก็เลยเขียนเก้าเป็น i กับ x ซึ่ง i กับ x มาจาก อันนี้เลยตัวน้อยนำหน้ามาก ก็คือเป็นสิบลบหนึ่งมีค่าเป็นเก้าเพราะฉะนั้นสิบก็คือ x นั่นเอง โอเคเนาะต่อมาค่ะเรามาดูเลขอื่นบ้าง สิบเอ็ดถึงยี่สิบอ่ะลองดูเนาะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ อ่ะ เราลองมาเขียน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือ สิบ บวก หนึ่ง ก็กลายเป็น x i สิบสอง ก็คือ สิบ บวก สอง กลายเป็น x i i ถูกไหม สิบ คือ x สอง คือ i i อ่ะ สิบสาม ก็เป็น x i i i สิบสี่ สี่ อยู่นี่ ถูกปะก็จะกลายเป็น x i v แยกเป็นอันนี้ คือ สี่ ถูกปะอันนี้เป็น สี่ x เป็น สิบ เพราะฉะนั้น สิบ บวก สี่ เลยกลายเป็น สิบสี่ เนาะ ต่อมาค่ะ สิบห้า สิบห้า อยู่นี่ สิบห้า คือ x v สิบ กับ ห้า โอเคไหม ต่อไป สิบหก คือ x v i นะคะ สิบเจ็ด เป็น x v i i สิบแปด x v i i i สิบเก้า เก้า คือ i กับ x ถูกไหม เพราะฉะนั้น สิบเก้า มี x นำหน้า x i x มองเป็นคู่นะคะ i มันนำหน้า x ก็คือน้อยนำหน้ามาก ถูกไหม ให้มองเป็นคู่นี้ อีนี่ก็คือ สิบ x ตัวนี้คือ สิบ คู่นี้คือ เก้า เพราะฉะนั้น สิบ บวก เก้า เลยมีค่าเท่ากับ สิบเก้า นั่นเอง ยี่สิบ เขียนยังไง ยี่สิบ คือ สิบ บวก สิบ ก็เลยกลายเป็น x x โอเคไหม อ่ะ อันนี้คือหลักการเขียนง่ายๆ ซึ่งเราสามารถนำไปปรับใช้กับเลขอื่นๆได้ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดู อ่า ลองดูตัวอย่างที่เป็นหลักร้อยบ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะคะ การเขียนเลขโรมันเนาะ ขั้นแรกเรามาทบทวนก่อน ทบทวนหลักการซึ่งมีหลักการง่ายๆอยู่สามข้อ หลักการแรกเลยที่ครูทวนไปคือข้อแรก เราจะไม่เขียนเนาะ เราจะไม่เขียนเลขโรมันหรือว่าสัญลักษณ์โรมันซ้ำกันเกินสามตัว เขียนไม่ซ้ำเกินสามตัวนั่นเอง ข้อสอง ข้อสองบอกแล้วว่าถ้าเราต้องการเขียนจากตัวเลขมากนำตัวเลขน้อยนะคะ ถ้าตัวเลขสัญลักษณ์ที่มีค่ามากนำสัญลักษณ์ที่มีค่าน้อย ให้เอาสัญลักษณ์สองตัวไปบวกกันก็คือมากบวกน้อยนั่นเอง และข้อที่สามถ้าเราเขียนสลับกันโดยการเอาสัญลักษณ์ตัวที่มีค่าน้อย นำหน้าสัญลักษณ์ตัวที่มีค่ามาก ก็จะกลายเป็นตัวสัญลักษณ์ที่มีค่ามากลบสัญลักษณ์ที่มีค่าน้อย เลขโรมันมีทั้งหมดเจ็ดตัวถูกไหมเจ็ดตัวของเราประกอบไปด้วย I I คือ หนึ่ง V คือ ห้า X คือ สิบ L คือ ห้าสิบ C คือ หนึ่งร้อย D คือ ห้าร้อยและ M คือ หนึ่งพัน นะคะอ่ะทีนี้เรา ทบทวนได้ละเรากลับมาดูตัวอย่างขอข้อหนึ่งก่อน ข้อหนึ่งเอาง่ายๆข้อหนึ่งคือสี่ร้อย ครูจะเปลี่ยนสัญลักษณ์อ่าเลขอาราบิกนะคะเป็นสัญลักษณ์ของเลขโรมันเขียนสี่ร้อยเราจะเขียน สี่ร้อยได้อย่างไรให้เป็นเลขโรมันเราเขียน C C คือหลักร้อยถูกไหมคะหนึ่งร้อย C คือหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะเขียน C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  สี่ตัวเลยได้ไหม ไม่ได้เพราะอะไรเพราะหลักการข้อแรกค่ะ หลักการข้อแรกบอกว่าเขียนซ้ำกันได้ไม่เกินกี่ตัวสามตัวแต่ C เขียนติดกันเกินสี่ตัวเพราะฉะนั้นเขียน C ติดกันสี่ตัวแล้วเท่ากับสี่ร้อยไม่ได้เราเลยต้องมองให้เป็น ห้าร้อย เนาะเราเลยต้องมองให้เป็นห้าร้อยลบด้วยหนึ่งร้อย ดังนั้นห้าร้อยของเราคือ D ถูกไหมและหนึ่งร้อยของเราคือ C ดังนั้นเราจะเขียนเป็น D C ได้ไหม D มากกว่า C ถ้า D นำหน้า C จะเข้าเป็นหลักการของข้อที่สองข้อที่สองบอกว่ามากนำหน้าน้อยจะมีค่าเท่ากับให้เอามาบวกกันมันจะกลายเป็นหกร้อยทันทีเราก็เลยต้องเอาค่าน้อยนำหน้าเพราะฉะนั้นสี่ร้อยของเราเลยมี <coughs> เลยมีค่าเป็น C D นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะต่อมาเรามาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ถ้าครูต้องการเขียนเลขอาราบิกให้เป็นเลขโรมันเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยก็คือ ให้มองเป็น เจ็ดร้อยไม่มีก็ต้องมองเป็นห้าร้อยถูกไหม ห้าร้อย สองร้อยมีไหมไม่มีก็ต้องเป็นบวกกับหนึ่งร้อยแล้วก็บวกกับหนึ่งร้อยดังนั้นห้าร้อยของเราคืออะไร คือ D ถูกต้องห้าร้อยคือ D ห้าร้อยคือ D หนึ่งร้อยคือ C หนึ่งร้อยตัวหนึ่งก็คือ C เพราะฉะนั้นเจ็ดร้อยก็คือ D C C นั่นเอง โอเคนะคะต่อมา ข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ยมักจะเขียนผิดบ่อยๆจำนวนที่มักเขียนผิดบ่อยๆคือจำนวนที่ ต้องใช้ตัวลบ เนาะต้องใช้ตัวลบซึ่งครูบอกแล้วว่ากรุ๊ปของเรากลับมาดูที่กรุ๊ปก่อน ฟืบกรุ๊ปของเราเนี่ยแบ่งเป็นสามกรุ๊ปนะคะซึ่งกรุ๊ปแรก ไอ วี เอ็กซ์ เนี่ยเราให้เป็นหน่วยเป็นหลักหน่วยการเขียนหลักหน่วย กรุ๊ปที่สองครูให้เป็นหลักสิบ และกรุ๊ปที่สามครูให้เป็นหลักร้อยดังนั้นเราจะแบ่งทั้งหมดสามกรุ๊ปนะคะสามกรุ๊ปนี้เนาะอ่ะขยับก่อน สามกรุ๊ปนี้กรุ๊ปที่หนึ่ง ไอ วี เอ็กซ์ กรุ๊ปแรก ไอ วี เอ็กซ์ เนี่ยตัวเลขที่มีค่าน้อยที่สุดคือ I อันนี้คือน้อยสุด ถูกไหมน้อยสุดคือ I นะคะซึ่ง จะนำหน้าได้แค่ V กับ X นำหน้าได้แค่ V กับ X ส่วนกรุ๊ปที่สอง กรุ๊ปที่สองคือ X L C ถูกปะ อ่ะ X L C ตัวน้อยที่สุดคือ X ดังนั้นจะนำหน้าได้แค่ L กับ C โอเคนะคะและกรุ๊ปที่สามกรุ๊ปที่สามคือหลักร้อยคือ C D และ M ตัวน้อยสุดคือ C ก็จะนำหน้าได้แค่สองตัวคือ D และ M โอเคนะดังนั้นนะคะเราจะไม่สามารถนำ I ไปนำหน้า L ได้ เนาะ L ของเรามีค่าเท่ากับห้าสิบถูกไหม เราจะเขียนเป็น I L ลบกันเป็นสี่สิบเก้าไม่ได้ นะคะเราจะมองเป็นกรุ๊ปเนาะเราต้องจำให้ได้นะคะอ่ะเรากลับมาดูที่ข้อสามของเราที่มักจะเขียนผิดบ่อยๆคือ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ เรามองทีละหลักหลักร้อยของเราคือเลขอะไรคะ สี่ร้อย หลักสิบคือ เก้าสิบเขียนในรูปการกระจายนะคะ และหลักหน่วยคือ เก้า ถูกไหม หลักหน่วยคือเก้าอ่ะเราจะเขียนในรูปการกระจายสี่ร้อยอยู่นี่ ซี ดี ถูกปะเราก็เอา ซี ดี ลงมาก็คือมองให้เป็นห้าร้อยลบ หนึ่งร้อยถูกไหมอ่ะเก้าสิบค่ะเก้าสิบไปดูที่เลขโรมันเก้าสิบอะไร ทำยังไงให้มีค่าเป็นเก้าสิบ L แล้วตามด้วย x สี่ตัวได้ไหม L คือห้าสิบ สี่สิบคือ x เขียนติดกันสี่ตัวได้ไหมไม่ได้ดังนั้นเราก็เลยต้องเอาเป็น C ก็คือหนึ่งร้อยลบกับสิบก็เลยจะต้องกลายเป็นหนึ่งร้อยลบสิบส่วนเก้าก็หลักการเดียวกับเก้าสิบเลยนะคะก็ต้องเป็นสิบลบหนึ่งนั่นเองโอเคไหมทีนี้ห้าร้อยนะคะห้าร้อยลบหนึ่งร้อยเขียนสลับกันห้าร้อยกับหนึ่งร้อยก็คือเป็น ซี ดี C D บวกกับหนึ่งร้อยลบสิบ หนึ่งร้อยคือ C สิบคือ X เขียนสลับกันก็กลายเป็น x C นั่นเอง เพราะว่ามันเป็นลบเราต้องเอาตัวน้อยขึ้นก่อน ต่อไป เก้า สิบลบหนึ่งถูกไหมสิบลบหนึ่งก็คือ x กับ i ต้องเอาตัวน้อยขึ้นก่อนที่มีค่าน้อยขึ้นก่อนนะคะมันจะได้กลายเป็นลบก็คือ i กับ x ดังนั้นนะคะดังนั้นเลขโรมันสี่ร้อยเก้าสิบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยเขียนเป็นเลขโรมันได้คือ C D X C I X นั่นเอง โอเคเนาะ ตัวอย่างไปแล้วเนาะทีนี้เรามาดูเลขโรมันของเรากันต่อถ้าเกิดเราจะเขียนค่าที่มากกว่านี้เขียนยังไง ดูนี้ก่อนนะคะเลขโรมันที่ครูยกมาเจ็ดตัวสัญลักษณ์ของเรามีค่าสูงสุดแค่หลักพันถ้าเกิดเป็นหลักหมื่นหลักแสนล่ะเราจะทำยังไงการที่เราจะเขียนเลขโรมันที่มีค่ามากขึ้นไปมากกว่านี้เป็นหลักหมื่นหลักแสนให้เราเขียนขีดด้านบน กรณีที่เราเขียนขีดด้านบนเลขโรมันหรือว่าการที่เราเขียนขีดด้านบนสัญลักษณ์ทั้งหมดของเราเนี่ยจะมีค่ามากขึ้นทั้งหมด หนึ่งพัน เท่านั่นเองเขียนขีดเนาะ เขียนขีดด้านบน ก็คือมีค่ามากขึ้น หนึ่งพัน เท่า นะคะดังนั้นเริ่มที่ M ก่อน M เนี่ยคือ หนึ่งพัน ถูกไหมถ้าเขียนเป็น อ่า M ขีด M ขีดก็คือจะกลายเป็น หนึ่งพัน คูณกับ หนึ่งพัน เพราะมีค่าเพิ่มเป็น หนึ่งพัน เท่าถูกป่ะเพราะฉะนั้น M ขีดก็เลยมีค่าเพิ่มศูนย์ไปอีกสามตัวกลายเป็น หนึ่งล้านนั่นเอง D อ่ะ D D ขีดจากห้าร้อยคูณ หนึ่งพัน นะคะ ก็เป็นห้าร้อยคูณ หนึ่งพัน เพิ่มศูนย์ไปอีกสามตัวจากห้าร้อยกลายเป็น ห้าแสน โอเคไหมจากห้าร้อยกลายเป็น ห้าแสน ทีนี้ C C ของเราถ้าเติมขีดด้านบนก็คือมีค่าเป็น หนึ่งพัน เท่าเติมศูนย์ไปอีกสามตัวจากหนึ่งร้อยเติมศูนย์ไปอีกสามตัวกลายเป็น หนึ่งแสนถูกไหม L L ขอเชื่อมลงมาข้างล่างเนาะ L ขีดลูก L ขีดนะคะจากห้าสิบเติมศูนย์ไปอีกสามตัวกลายเป็น ห้าหมื่น โอเคนะคะ และ x x ขีด x ขีด x ขีดของเราเนี่ยถ้าเติมศูนย์ไปอีกสามตัวจากสิบเติมศูนย์ไปสามตัวกลายเป็น หนึ่งหมื่น เนาะ v v v คือห้านะคะห้า ก็คือ v ขีดเติมศูนย์ไปอีกสามตัวกลายเป็น ห้าพัน โอเคไหมต่อมา i i เติมขีดได้ไหมอ่ะถ้าสมมติ i เติมขีดลูก i เติมขีดจากหนึ่งเติมศูนย์อีกสามตัวคือ หนึ่งพัน ซึ่ง หนึ่งพัน เรามีอยู่แล้วคือ m ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น i เราเลยไม่จำเป็นต้องใส่ขีด i ตัวนี้ตัดทิ้ง ไม่ต้องใส่ขีด ใส่ขีดได้แค่หกตัวคือ v x l c d และ m จาก v ห้ากลายเป็น ห้าพัน x จากสิบกลายเป็น หนึ่งหมื่น L จากห้าสิบกลายเป็น ห้าหมื่น ถูกปะ C จากหนึ่งร้อยกลายเป็น หนึ่งแสน D จากห้าร้อยกลายเป็น ห้าแสน M จากพันกลายเป็นหนึ่งล้าน โอเคเนาะทีนี้นะคะเราเข้าใจแล้วถ้าเราอยากเขียนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเนี่ยเราจะเขียนยังไงก็คือการเพิ่มขีดขึ้นไปมีค่าเป็น หนึ่งพัน เท่า นั่นเอง โอเคนะคะนะคะเรามาดูตัวอย่างการเขียนเลขโรมันที่มีขีดเนาะอ่ะดูตัวอย่างแรกก่อน ตัวอย่างแรกง่ายๆเลย หกหมื่นห้าพัน นะคะโดยการ หกหมื่นห้าพัน เนี่ยก็คือมีขีดถูกไหมสัญลักษณ์ของเลขโรมันของเรากลับมาดูแป๊บนึง อืม เราจะดูเป็นหลักเนาะ หกหมื่นห้าพัน ดูหลักแรกก่อนหลักที่มากที่สุดคือ หกหมื่น เขียนในรูปของการกระจายก่อนนะคะ หกหมื่น บวกกับ ห้าพัน ถูกไหมอ่ะ หกหมื่น ของเรา คืออะไร ก็คือ ห้าหมื่น บวก หนึ่งหมื่น ใช่ไหม ห้าหมื่น คือ L ขีด หนึ่งหมื่น คือ X ขีดเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อมาของเรา หกหมื่น คือ L ขีด กับ X ขีดถูกไหมบวกกับ ห้าพัน ห้าพัน อะไรคือ ห้าพัน คือ V ขีดถูกไหมคะอ่ะ V ขีด ดังนั้นเลขโรมัน หกหมื่นห้าพัน นะคะเขียนในสัญลักษณ์ของเลขโรมันได้เป็น L ขีด X ขีด V ขีด นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างที่สองต่อ หายเข้าไปตัวอย่างที่สองก่อนอ่ะเรามาดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง อ่ะตัวอย่างที่สองนะคะครูยกตัวอย่างเอาเป็นหลัก ไม่เยอะมากก่อนอ่ะเอาเป็นง่ายๆ เจ็ดหมื่น ห้าพันสี่ร้อย ยากขึ้นมานิดนึงเพราะมีหลักร้อยอ่ะเราแยกนะคะแยกทีละหลักเนาะหลักหมื่นของเราคือเจ็ดหมื่น ถูกไหม หลักพันของเราคือห้าพัน หลักร้อยของเราก็คือสี่ร้อย แยกเป็นหลักนะลูกต่อมาเจ็ดหมื่นของเราก็คือห้าหมื่นบวกกับสองหมื่นห้าหมื่นของเราคืออะไร ห้าหมื่นก็คือจากขีดนะคะกลับมาดูห้าหมื่นของเราคือ L ขีดถูกปะอ่ะห้าหมื่นคือ L ขีดนะ เห็นไหมเอ่ยแป๊บนึงนะ อ่ะ ห้าหมื่นของเราคือ L ขีดนะคะ เทียบเลยห้าหมื่นของเรา นะคะบวกกับสองหมื่น ถูกไหมอันนี้คือหลักหมื่น บวกกับห้าพัน บวกกับสี่ร้อย เนาะอ่ะห้าหมื่นของเรา ห้าหมื่นของเราคือ L ขีด บวกกับสองหมื่นเลขเลขหลักหมื่นของเราก็คือ x ถูกไหมคะ x ขีดสองครั้ง x ขีดบวก x ขีดอันนี้คือเจ็ดหมื่นละห้าพันคือ v ขีด บวกกับ v ขีดแต่สี่ร้อยของเราสี่ร้อยหลักร้อยมีไหมเขียน c ติดกันสี่ตัวได้ไหม เหมือนตัวอย่างแรกเลยที่ครูพาเขียน ไม่ได้ เราก็ต้องมองเป็นห้าร้อยลบหนึ่งร้อยถูกปะสี่ร้อยตรงนี้เราต้องมองเป็นห้าร้อยลบหนึ่งร้อยมันเลยกลายเป็น C D ถูกไหมบวก C D ดังนั้นเราจะเขียนเลขโรมัน เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย ได้เป็น L ขีด X ขีด X ขีด V ขีดแล้วก็ C D มีค่าเท่ากับ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อย นั่นเอง โอเคนะคะอ่ะเราลองมาดูตัวอย่างอื่นบ้างถ้าสมมุติเป็นหลักแสนทำยังไง ตัวอย่างที่สามนะคะของการเขียนเลขโรมันที่มีขีดอยู่ด้านบน เนาะอ่ะถ้าครูต้องการเขียนเลขโรมันที่เป็นหลักแสนเลยเช่นยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่สามเนาะ หนึ่งแสน สามหมื่นสองพัน ห้าร้อย นะคะเราจะเขียนแยกก่อนแต่แต่ละหลักเนาะเอาเลขหลักที่มากที่สุดก่อนคือเลขหลักแสนเลขหลักแสนคือหนึ่งแสนถูกไหม หนึ่งแสน เขียนกระจายก่อนนะคะบวกกับ สามหมื่น บวกกับ สองพัน บวกกับ ห้าร้อย ถูกไหมคะ อ่ะ ก็จะได้ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย กลับมาดูที่เลขโรมันของเราที่มีขีดกันก่อน ถูกไหมอ่ะ เลขโรมันที่มีขีด มาดูนะคะ หนึ่งแสนของเรา หนึ่งแสนคือ อันไหนเอ่ย หนึ่งแสนคือ C ขีด ถูกไหมอ่ะ เราเขียนลงไปเลย หนึ่งแสนคือ C ขีด บวกกับ สามหมื่น หลักหมื่น หลักหมื่นคืออะไร คือ x ขีด x ขีดเขียนติดกัน สามตัวเป็น สามหมื่น เขียนได้ไหม เขียนได้ เพราะครูบอกแล้วว่าสามารถเขียนสัญลักษณ์ติดกันได้มากที่สุดคือ สาม ตัว เพราะฉะนั้น x ขีดเขียนติดกัน สาม ตัวได้กลายเป็น x ขีด x ขีด x ขีด ถูกไหมคะ บวกกับ สองพัน สองพัน กลับไปดูหลักพันค่ะ หลักพันคือเลขอะไรเอ่ย หลักพันคือ i ขีดไหม i ขีดใช้ไม่ได้ ครูบอกแล้ว i ขีดใช้ไม่ได้ กาทิ้ง กาทิ้ง หลักพันของเราคือ m ถูกปะไม่มีขีดใดๆทั้งสิ้น แต่ m ของเรามีค่าเป็น หนึ่งพัน แต่ในเลขหลักที่ครูให้เขียนตัวอย่างคือ สองพัน ดังนั้นต้องเขียน m ติดกัน สอง ตัวนะคะ และ ห้าร้อย ตัวสุดท้ายคือ ห้าร้อย ค่ะ บวก ห้าร้อย กลับไปดู ห้าร้อย คือสัญลักษณ์ตัวไหนเอ่ย I V X L C D M สี่ตัวของเราคือ D นั่นเอง D มีค่าเท่ากับ ห้าร้อย นะคะ ดังนั้นนะคะ เราสามารถเขียนเลขโรมันที่เป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย เขียนเป็นเลขโรมันได้คือ C ขีด X ขีด X ขีด X ขีด M M D นั่นเอง นี่คือ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันห้าร้อย ในกรณีที่เป็นการเขียนเลขโรมันเนาะ เราก็เข้าใจกันมากขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะ ครูขอฝากคำถามท้ายบทเรียนทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อหนึ่งก็คือเราสามารถเขียนเลขโรมันซ้ำกันได้ไม่เกินกี่ตัว ข้อที่สอง การเขียนเลขโรมันที่มีค่ามากมาก่อนเลขที่มีค่าน้อยนะคะ แตกต่างกับการเขียนเลขโรมันที่มีค่าน้อยมาก่อนเลขโรมันที่มีค่ามากอย่างไร และข้อสุดท้ายข้อที่สาม การเขียนขีดบนเลขโรมันมีผลต่อค่าของเลขโรมันหรือไม่อย่างไร ฝากด้วยนะคะ สามข้อ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหลักการเขียนเลขโรมันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย เข้าใจกันไหม ถ้าไม่เข้าใจสามารถติดต่อสอบถามครูได้เลยนะคะ ส่วนคนที่เข้าใจแล้วก็ลองฝึกทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม ฝึกเขียนนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนบทเรียนเนาะ แล้วก็ใครที่ตั้งใจเรียนวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ดูจนจบคลิปเลย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ